รายการ Greenfarm variety ช่วงฟาร์มไกด์
ร่วมสนับสนุนโดย
โซโลกุญแจสารพัดล็อกเครื่องมือสารพัดช่างและสารพัดเครื่องมือสวน
ปุ๋ยเกล็ดเรือใบตราเรือใบไข่มุกพืชผลโตทันใจใช้ปุ๋ยเรือใบไข่มุก เข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายค่ะคือช่วงเวลาของฟาร์มไกด์ทั้งในช่วงที่หนึ่งและช่วงที่สองดิฉันได้ให้น้องพิเชษนะคะได้ถ่ายทอด ให้เห็นแล้วว่าเส้นทางและวิวัฒนาการในการพัฒนาบอนสีของครอบครัวสุดทูปนั้นเป็นมายังไงเลยอยากจะนำผลงานที่เขาได้พัฒนาบอนสีมันถูกแบ่งในยุคเก่าเราให้ดูของพ่อแล้ว
ครับ
อย่างเช่นต้นนี้ถือว่าเป็นยุคใหม่แล้วใช่ไหมอันนี้คืออุทยานหลวงราชพฤกษ์ที่เด็กสิบขวบคนนี้แหละค่ะเป็นคนเขี่ยเกสร
ครับ ครับ ครับ
ความภูมิใจที่เกิดขึ้นแล้วเราเห็นเห็นแววเขาเนี่ย
อ่า เรียกง่ายคือเป็นเทรนด์ใหม่ครับ คือเป็นไม้ใบด่างใบป้าย คือใบจะเป็นสีเหลืองนะครับ ป้ายเขียวอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
มันก็เลยเป็นแบบว่าคนก็เลยแบบต้องการและหากันอยู่ ความจริงเขาจะเหลืองได้มากกว่านี้และใหญ่ได้มากกว่านี้เป็นตอนนี้ที่เอ่อเรามาถ่ายทำรายการเนี่ย
อืม
ตอนนี้มันยัง
ยังไม่เต็มเขาเรียกว่ายังไม่เต็มฟอร์มสิ่งที่เขาเต็มฟอร์มมันน่าจะ
เป็นไม้รุ่นอยู่ครับ ยังไม่เต็มฟอร์มครับ มันจะใหญ่แล้วสีเขาจะชัดเจนกว่านี้ครับ
ต้นต่อไป
ครับ
ในความภาคภูมิใจของพี่เชษฐ์
หอคำหลวงครับ ก็เป็นลูกไม้ยอดเยี่ยมประจำปี เอ่อ ที่ประกวดที่สวนหลวงเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ อ่า จุดเด่นเขาคือใบเขาจะมีหลายสีมากครับ มีทั้งสีเขียว สีแดง สีเหลือง สีชมพู บางท่านมองคิดว่าเวลาถ่ายรูปนะครับ
ค่ะ
จะมองคิดว่าเป็นต้นโกศลไม่ใช่ต้นบอนเลย
อืม เออได้ใช่ลายมันเป็นโกศลมากเลยอ่ะมัน colorful ต้องบอก colorful แล้วนี่เต็มฟอร์มหรือยัง
ใช่ครับ ใช่ครับไอ้ตัวนี้ ครับ ครับ ยังเหมือนกันครับ
ตอนประกวดก็เรียกว่าเป็นกลุ่มไม้ใหม่บอนสีใหม่
ถูกต้องครับ
สองปีแล้ว
ครับ
ผ่ายังผ่ายัง
ผ่าแล้วครับ เหลือเหลือขออีกมีดเดียวครับอีกไม่นานก็จะเปิดตัวตัวนี้
อ๋อ อ๋อคือเคยผ่าแล้วจากที่ได้ชนะมา
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือทายาทเขาที่ถูกผ่ามา
ใช่ ตัวต่อไปก็จะเป็น อ่า พรกินนารีครับตัวนี้ จุดเด่นเขาก็คือเป็นบอนลักษณะใบไทย แต่ว่าเม็ดเขาจะแบบ ละเอียดมากครับมันจะสวยเส้นลายตัดกันชัดเจนครับ
อืมอืมอืม อืมอืม
ตัวนี้กำลังได้รับความนิยม ความจริงแล้วเขาจะเป็นสีได้มากกว่านี้ครับ จะมีสีชมพูขึ้นมาอีก อันนี้ชื่อนครนนท์นะครับ เอ่อ เป็นไม้เทรนใหม่เลยครับ ที่เป็น เอ่อ ด่างขาวเขียวอะไรประมาณนี้ครับ ไม้ไม้โทนแบบนี้ครับ
อืม
กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ตัวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต่อไปอันนี้ครับก็ไปบ้างแล้วครับอันนี้ปล่อยไปก็หลายตัวและชื่อเศรษฐีเงินล้านลักษณะเขาจะเหมือนปราสาททองทุกอย่างแต่ว่าไม่มีด่างมีป้ายก็เป็นเทรนด์ใหม่เหมือนกันที่ตอนนี้คนกำลังนิยม
อืม อื
ครับแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวทางด้านนี้ครับอันนี้ชื่อสะพานพระรามสอง
ม โอ้โหนี่ใบใหญ่มากเลย สะพานพระรามสองค่ะ
จุดเด่นเขาคือสีเขาจะเข้มแล้วก็มีกระดูกสีขาวใบเขาจะขอบใบเขาจะพลิ้วนิดๆคนที่กำลังนิยมกันอยู่ตอนนี้ครับ
ค่ะ เหมือนพวกหูช้าง
เราพัฒนาสายพันธุ์มาเลยครับอันนี้คือมันจะทำให้มันใหญ่คนไปเลี้ยงนอกตู้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะเลี้ยงตัวเนี้ย
อืมอืม ค่ะ
แนะนำเลยครับชื่อมงคลทองครับ
ค่ะ
ครับตัวนี้เลี้ยงนอกตู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ได้ไปใส่ตู้อบเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเนี่ยความใหญ่
ท่านผู้ชมคะทั้งหลายทั้งปวงตัวอย่างนี้เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะที่ดิฉันได้แวะมาที่สวนของน้องพิเชษฐ์หรือว่าสวนพิพัฒน์พงศ์ซึ่งอยู่ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีแต่คำถามหนึ่งที่เมื่อสักครู่นี้น้องพิเชษฐ์พูดถึงว่าต้นนี้อยู่นอกตู้ได้
ครับ
และเราจะเลือกบอนยังไงที่ให้อยู่ในตู้หรือนอกตู้
ถ้าเป็นลูกไม้จากที่สวนพิพัฒน์พงษ์นะครับก็คือทุกตัวก่อนที่จะตั้งชื่อและจดทะเบียนเราจะมาเทสว่าเลี้ยงนอกตู้ได้หรือไม่เพราะลูกค้าส่วนใหญ่เขาไม่ได้ทำเพื่อการค้า
ค่ะ
เขาไม่เลี้ยงไว้ดูเล่นเพื่อความสวยงามเขาก็ไม่ต้องทำตู้อบแล้วสามารถเลี้ยงได้และใหญ่โตได้แบบนี้ทุกต้นครับเราถึงจะต้องแล้วเราจะทำจำนวนแล้วก็
อืม
แบ่งกระจายให้ผู้คนทั่วไปได้
ได้บริโภคกันนะคะนี่คือจุดเด่นของสวนพิพัฒน์พงศ์ค่ะขอแถมนิดนึงควรจะเอาเขาไปปลูกในบริเวณที่แดดจัดหรือว่าแดดรำไรหรือว่าแดดสักกี่เปอร์เซ็นต์ดี
ชื่นชมกัน ใช่ครับ ความ
สำหรับพวกอยู่นอกตู้
อ่าความจริงแล้วก็คือรำไรแดดสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นครับ
ค่ะ
อย่าให้ร้อนจัดถ้าร้อนจัดนี่ใบเอ่อเมืองไทยอากาศมันช่วงร้อนจะร้อนมากมันทำให้ใบไหม้ได้
อืม ค่ะ
ถ้าร่มไปสีมันก็จะไม่สวยเอาแค่แสงแดดกลางๆเลยดีกว่าครับ
และเครื่องปลูกที่เขาชอบ
ดินผสมใบก้ามปูดินหนึ่งส่วนใบสามส่วน
ค่ะ
นะครับแต่คนอาจจะไม่เข้าใจหนึ่งในสามคืออะไรดูให้ใบมากกว่าดินนิดนึงก็พอแล้วครับครับ
อืม
สำหรับคนที่เล่นบอนสีนะครับ เล่นขอให้ได้มีใจรักเล่นเพราะสีสันของใบ ชื่อไม่ต้องไปเน้นเขามากนะครับแล้วขอให้มีใจรักแล้วก็ทุกอย่างจะตามมา เหมือนผมครับผมทำบอนสีมาเนี่ยยี่สิบห้าปีไม่เคยเว้นวรรคไม่เคยไปเล่นไม้อื่นทุกวันนี้เขาคืนกำไรชีวิตให้ผมผมก็ต้องขอขอบคุณต้นบอนที่ผมรักเนี่ยครับ
อืม
ที่ทำให้ผมมีวันนี้มีสวนพิพัฒน์พงษ์ถึงวันนี้ครับ
ก่อนจากกันค่ะวันนี้น้องพิเชษฐ์แล้วก็น้องภูมิ
ครับ
พี่หน่อยมีเสื้อยีนจากรายการ Greenfarm Variety ซึ่งบอกว่าเป็นอภินันทนาการเสื้อยีนคุณภาพดีจากบริษัท ไฮโดรไทย
ครับ
ผู้จำหน่ายปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกเป็นเสื้อยีนมอบให้เป็นที่ระลึกจากบริษัทไฮโดรไทยค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะท้ายนี้นะคะก็ขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับหน้ากากสะท้อนน้ำเซเลเน่นะคะเขาได้ทำโครงการเซเลเน่แมสต่อลมหายใจสู้ภัยโควิดโดยการที่ส่วนหนึ่งของรายได้ที่คุณได้ร่วมซื้อหน้ากากนั้นจะนำไปจัดหาเครื่องจ่ายออกซิเจนเพื่อมอบให้กับสภากาชาดไทยถ้าสนใจเข้าไปที่ ไลน์ แอท เซเลเน่ไทยแลนด์ กันนะคะและท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการ Greenfarm Variety ได้ในทุกๆวันเสาร์ค่ะ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้วันนี้เวลาหมดคงจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ